โครงการสุดยอดกาแฟไทย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากกรมสมเด็จพระเทพรัตน์เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากที่จะฝากไปกับผู้ประกอบการกาแฟและพี่น้องชาวสวนกาแฟในการที่จะคัดเลือกกาแฟที่มีอัตลักษณ์พิเศษนะครับ กาแฟที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเข้ามาสู่โครงการประกวดสุดยอดกาแฟไทยในปีนี้ให้มากที่สุด แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทั้งผู้บริโภคในประเทศไทยเอง และก็ผู้บริโภคในต่างประเทศ จะมีความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพรสกลิ่น และก็ความเป็นอัตลักษณ์ของกาแฟไทย โดยเฉพาะกาแฟไทยทุกเมล็ด เรามีความ มุ่งมั่นว่าอยากที่จะให้ทุกเมล็ดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นเป้าหมายที่สำคัญในเรื่องของการจัดการ กาแฟอย่างยั่งยืนนำไปสู่สุดยอดกาแฟไทย สุดยอดกาแฟโลกครับ